การทำให้เครื่องยนต์สามารถเผาไหม้เชื้อเพลิงให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน euro 6b เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่ค่ายรถยนต์ตอนนี้ต่างที่จะเร่งพัฒนาเพื่อที่จะลดการปล่อยควันพิษที่จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมครับวันนี้คุณสุภัชชาอินทรฤทธิ์มีโอกาสได้ไปดูการทดลองเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเครื่องยนต์แบบเดิมและเครื่องยนต์แบบใหม่ว่าพอเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่แล้วลดการปล่อยก๊าซพิษได้มากน้อยแค่ไหนครับ
เมื่อผู้ขับขี่พร้อมและเริ่มเหยียบคันเร่ง นี่เป็นสัญญาณเริ่มทดสอบมลพิษไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถยนต์ เพื่อตรวจสอบตามมาตรฐานใหม่โดยสถาบันยานยนต์ จากเดิมรถยนต์ในประเทศไทยมีมาตรฐานมลพิษไอเสียขั้นต่ำอยู่ที่ระดับยูโร 4 ซึ่งบังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2556 ส่วนมาตรฐานใหม่คือระดับยูโร 6B ซึ่งจะช่วยลดค่าฝุ่นละอองในอากาศรวมถึงมลพิษอื่นๆ รถยนต์ที่นำมาทดสอบใช้น้ำมันเบนซิน การทดสอบในห้องปฏิบัติการวันนี้แบ่งเป็น 2 ประเภท คือการทดสอบขับขี่ในเมืองโดยใช้ความเร็วเฉลี่ย 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการขับขี่นอกเมืองโดยใช้ความเร็วเฉลี่ย 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าหน้าที่จะใช้กระดาษกรองเป็นตัวแปรสำคัญ เพื่อดึงมลพิษจากท่อไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้นำไปวิเคราะห์ โดยคำนวณว่าอัตราความเร็วในการวิ่งในแต่ละประเภทจะปลดปล่อยมลพิษเท่าใด โดยเฉพาะสารพิษอย่างคาร์บอนมอนอกไซด์ สารไฮโดรคาร์บอน สารไนโตรเจนออกไซด์ และสุดท้ายคือสารพิษอนุภาคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ตรงนี้เราจะดูแค่น้ำหนักของปริมาณของ ฝุ่นนะครับผมอนุภาคปริมาณสารพิษอนุภาคขนาดเล็กนะครับ ว่ามีน้ำหนักกี่กรัมนะครับผมดูสังเกตจากตัวความเข้มของสีนะครับ
ผ่านไป 1 ชั่วโมงเมื่อเข้าเครื่องทดสอบและคำนวณออกมาได้แล้ว หากตัวเลขยังอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานยูโร 6B กำหนด นั่นหมายความว่ารถยนต์คันนี้ แม้จะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ แต่ยังสามารถช่วยลดมลพิษที่ปลดปล่อยออกสู่สภาพแวดล้อมได้อย่างดี
คือเรื่องของมลพิษเนี่ยนะครับมันเกิดจากเครื่องยนต์ที่สันดาปภายในอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับเวลาที่เครื่องยนต์มีการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะมีการปล่อยเรื่องของอนุภาคที่เป็นมลพิษต่างๆอย่างพวก PM ฝุ่น PM ที่เราทราบดี ยูโรเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่จะกำหนดระดับของมลพิษพวกนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรยูโรที่เข้มขึ้นระดับก็จะน้อยลงการปล่อยออกสู่สภาวะแวดล้อมเนี่ยก็จะน้อยลง ก๊าซต่างๆหรือว่าอนุภาคที่เป็นมลพิษเนี่ยนะครับก็จะต้องมีจำนวนที่ลดลง นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นในขณะนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามาตรฐานเราปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ค่าที่ประมาณเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับอยู่ที่ประมาณ80 มิลลิกรัมต่อกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นยูโรที่สูงขึ้นไปยูโร5เนี่ยก็จะลดลงไปยูโร5ยูโร6นี่ก็จะเหลือเพียง60 มิลลิกรัมต่อกิโลเมตรอันนี้เป็นต้นนะครับ
มีผลการศึกษาจากหลายแห่งระบุว่าร้อยละ 57 ของปัญหาฝุ่นในกรุงเทพมหานคร หรือเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่และขอนแก่น มาจากเครื่องยนต์ดีเซลถึงร้อยละ 20 ซึ่งเป็นฝุ่นที่เกิดจากการปล่อยก๊าซมลพิษ ทำให้ค่ายรถยนต์ต้องนำรถมาทดสอบมาตรฐานใหม่เพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม
ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานบังคับ นะครับยังไม่ได้เป็นมาตรฐานบังคับในเรื่องถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นมาตรฐานบังคับเนี่ยเขาจะต้องมาทำการทดสอบทุกรุ่นทุกแบบนะครับที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน นะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความรับผิดชอบของผู้ประกอบการ นะครับอาจจะต้องมีการทำเรื่องของมาทดสอบเพื่อจะทำสติ๊กเกอร์ เวลาเราไปซื้อรถใหม่นะฮะไปตามโชว์รูมหรืองานแสดงรถยนต์อย่างเอ็กซ์โปที่กำลังจะมีเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่ารถใหม่เนี่ยก็จะมี eco sticker ติดอยู่นะฮะท่านไปยืนดูไปอ่านดูก็จะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมีมลภาวะที่ปล่อยออกมาในระดับใดบ้าง นะครับอันนี้ก็มันจะมีตัวเลขอยู่ นะซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยผมก็เรียนว่าแต่ละบริษัทแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็มีความรับผิดชอบ นะครับในการที่จะทดสอบในการที่จะ ประกาศให้ลูกค้าได้รู้นะครับและในขณะเดียวกันก็น่าจะเป็นแนวทางในการที่เขาจะพัฒนารถให้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนะครับในอนาคตด้วย
สำหรับการยกระดับทดสอบรถยนต์มลพิษต่ำมาตรฐานยูโร 6B สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มีแผนกำหนดใช้ในปี 2570 เพื่อให้ผู้ประกอบการผลิตรถยนต์เตรียมพร้อมพัฒนาประสิทธิภาพการเผาไหม้ของรถยนต์รุ่นใหม่ สุภัชชา อินทฤทธิ์ ไทยพีบีเอส รายงาน